หมอปลายพรายกระซิบ ปี 2025 นี้ ถือว่าเป็นปีที่เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะแย่ หมอปลายจึงได้ทำนายปีนี้ ควรที่จะทำอย่างไรดี ทุกคนถึงจะอยู่ได้ในเศรษฐกิจแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับคำทำนายของหมอปลาย ถ้าหากทุกคนอยากจะอยู่รอดให้ได้ในปี 2025 หมอปลายก็ได้ทำนายเอาไว้ว่า ให้ทุกคนเน้นใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีสติ ในการใช้ชีวิต อย่างเช่น การปลูกผัก ทำสวน ทำเกษตรกร และการทำไร่ทำสวน อาจจะเป็นทางออกที่ดีในการที่จะใช้ชีวิตอยู่รอดในปี 2025 และหมอปลายยังได้ทำนายเอาไว้ว่า การใช้เงินเราควรใช้อย่างประหยัด และไม่ฟุ่มเฟือยในการใช้จ่าย อะไรที่ควรซื้อเราก็ควรจะซื้อ แต่อะไรที่เราไม่ควรซื้อ เราก็ไม่ควรจะซื้อ เพราะอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายมากขึ้นเกินไป แต่รายรับอาจจะน้อยกว่าที่เราใช้จ่ายออกในแต่ละครัวเรือน หมอปลายจึงได้กำชับและเน้นย้ำเอาไว้ว่า ให้เราใช้หลักแบบเศรษฐกิจพอเพียงและประหยัดอดออม อยากกินผักก็ปลูกผัก อยากกินพืชก็ปลูกพืช และทุกคนจะอยู่รอดอย่างสบายใจในปี 2025 นี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ